โอเค มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทางเพจแล้วก็ YouTube นะคะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์แล้วนะคะ เที่ยงครึ่งค่ะ เข้ามาแล้วฝากกล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลนิดนึงนะคะ แบบเทคนิคเนี้ยหลักสำคัญเลยก็คือ เน้นให้คุณแม่มีความเมตตาต่อตัวเองนะคะ ในการดูแลลูกที่มีภาวะเลี้ยงยากนะคะ เพราะว่าคุณแม่กำลังเผชิญปัญหาที่ท้าทายมากกว่าแม่คนที่มีลูกเลี้ยงง่ายนะคะ ข้อแรกค่ะ เทคนิคแรก พยายามละทิ้งความคาดหวังที่ไม่เป็นจริงค่ะ ต้องเข้าใจว่าลูกเราไม่เหมือนลูกคนอื่น ลูกเราไม่เหมือนเด็กเลี้ยงง่าย เช่น บางคนกินนมเสร็จแล้วหลับ ในขณะที่ลูกเรากินนมเสร็จแล้วไม่หลับ ต้องกล่อมเป็นครึ่งชั่วโมงแบบนี้ เราก็ต้องยอมรับและพยายามอย่าคาดหวังว่าลูกเราจะไปเหมือนเด็กข้างบ้านที่เลี้ยงง่ายอะไรเงี้ยไม่ใช่ เราก็ต้องพยายามกล่อม ก็คือเราเรียนรู้เขาแล้วแหละว่าเดี๋ยวเนี่ยถ้าเกิดเขากินนมเสร็จเนี่ยเขาต้องกล่อมอีกครึ่งชั่วโมงนะ ตบก้นเกาหลังอะไรก็ว่าไปก็ต้องทำ ถึงแม้เขาจะกล่อมตัวเองไม่เป็น ก็ยังต้องทำแบบนี้ไปก่อน ก็พยายามฝึกกล่อมตัวเองไปควบคู่ไปกับการกล่อมของเรานะคะ เทคนิคที่สองค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องเป็นนักเรียนค่ะ เรียนรู้นะคะ ที่จะอ่านสัญญาณของลูก ค้นหาว่าอะไรที่ทำให้ลูกงอแง หงุดหงิด ไม่ได้ดังใจนะคะ แต่ต้องแยกก่อนนะว่าไม่ใช่การตามใจนะคะ แต่เราจะเรียนรู้ไว้เพื่อเราจะรู้เท่าทันลูกนะคะ ว่าเขาต้องการอะไร เช่น ในเด็กที่ อ่ะ อย่างเมื่อกี้เลยกรณีที่ว่ากินนมเสร็จเราไม่หลับนะคะ อ่ะ เพราะเขาต้องการตบก้น เนี่ย เราก็เรียนรู้แล้วว่า อ้าว กินนมแล้ววางไม่ได้แล้วไม่หลับ เราก็ไปตบก้นนะคะ หรือเมื่อเขานั่งเล่นแล้วเขาร้องไห้ ถ้าเราเดินไปอุ้มเขาเงียบ อันนี้แสดงว่าเขาต้องการให้เรามาอุ้ม เราก็รู้แล้วถ้าเขาร้องไห้กรณีที่เขานั่งอยู่คนเดียว แสดงว่าเขาอยากให้แม่มาอุ้ม เราก็เรียนรู้แหละ แล้วเราก็พยายามตอบสนองเขานะคะ ใน อันนี้เราพูดถึงในวัยหนึ่งปีนะคะ อ่า ต้องแยกแยะได้ว่าลูกอะชอบไม่ชอบอะไร ต้องการหรือไม่ต้องการอะไรนะคะ อ่า สาม เทคนิคที่สามค่ะ ตอบสนองความต้องการของลูกน้อยนะคะ ในเด็กที่เลี้ยงยากเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราอย่ากลัวที่จะตอบสนองความต้องการของลูกนะคะ อย่าฟังคำแนะนำของผู้อื่นที่ไม่ได้รู้จักนิสัยลูก คนที่รู้จักนิสัยลูกดีที่สุดคือพ่อแม่ค่ะ อ่า ลูกของคุณแม่อาจจะไม่นอนยาว อยากติดที่จะดูดเต้าเพื่อนอนหลับ ในเด็กเลี้ยงยากจริงก็อนุโลมนะคะ ถ้าเราต้องเรียนรู้ลูกกันไปนะคะ อ่า ถามว่าเราต้องฝึกไหม ฝึก แต่ฝึกถ้ายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะลูกเราเป็นเด็กแบบนี้ เราก็ต้อง ต้อง ต้องเรียนรู้เขาไป แล้วก็พยายามแบบตอบสนองเขาไปนะคะ เพราะว่าลูกก็จะต้องโตขึ้น โตขึ้นอะไรหลายๆอย่างมันก็ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่ได้ผลสำหรับลูกคนอื่น อาจจะไม่ได้ผลสำหรับลูกเรา เช่น อ่ะ สมมติจุกหลอก เด็กคนอื่นยอมดูดจุกหลอกง่ายเชียร์ แต่ลูกเรายังไงก็ไม่ยอมดูด จะดูดเต้าแม่อย่างเดียว อะไรแบบนี้นะคะ เทคนิคที่สี่ก็คือ ต้องดูแลความต้องการพื้นฐานของตัวเองค่ะ <chuckles> ของตัวคุณแม่ให้ได้ให้ดีนะคะ เพราะว่าแม่ที่เลี้ยงลูกได้ดีก็คือคุณแม่ที่มีความสุขด้วยนะคะ อ่า ความต้องการพื้นฐานของแม่ลูกอ่อนน่ะมีไม่เยอะหรอกค่ะ ขอให้แค่ได้กิน ขอให้แค่ได้นอน ขอให้แค่ได้อาบน้ำได้อึตามที่ต้องการ เอาพูดตรงๆเลยนะคะ มีแค่นี้นะคะ ที่แม่ต้องการเนี่ย โดยคุณแม่อาจจะต้องร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เพื่อให้คุณแม่ได้ ได้ดูแลตัวเองตามพื้นฐานบ้างนะคะ ห้าค่ะ แนะนำพาลูกออกไปข้างนอกบ้าง ในเด็กที่เลี้ยงยาก ให้แม่ไปกับข้างนอกกับลูก เพราะว่าแม่เองก็จะได้ไปผ่อนคลาย ดูนู่นดูนี่นะคะ แล้วก็จะได้ให้ลูกทำกิจกรรมต่างๆ ลูกเองก็ได้ปรับตัวด้วย และจะเป็นการดีมาก ถ้าแม่แบบพาลูกไปเข้ากลุ่มที่มีแม่ที่มีปัญหาลูกเลี้ยงยากเหมือนกัน หรือว่าไปเจอกับแม่ๆหรือเด็กคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ได้พูดคุยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ลดความเครียดความวิตกกังวลของแม่ ความเหนื่อยของแม่ เทคนิคที่หกค่ะ ต้องรับความช่วยเหลือจากคุณพ่อ หรือว่าคุณพ่อต้องมาช่วยคุณแม่แล้ว ในเด็กกลุ่มนี้ต้องช่วยมากๆด้วยนะคะ พ่อทำเท่าที่ทำได้เลยนะคะ อ่า กรณีที่ว่าเด็กเลี้ยงยากไม่เอาคุณพ่อ มีนะ คือเด็กบางคนเนี่ย โดยเฉพาะเด็กแรกเกิดถึงหนึ่งปีเนี่ย บางคนไม่เอาพ่อนะคะ ก็ให้คุณพ่อทำหน้าที่อื่นค่ะ เตรียมอาหารให้แม่นะคะ เอ่อ พาหลอกล่อลูกตอนแม่อาบน้ำสักนิดนึงนะคะ ทำงานบ้านนะคะ ซักผ้าลูก ล้างขวดนมอะไรอย่างเงี้ยแทนคุณแม่นะคะ อ่า เทคนิคที่เจ็ดค่ะ คุณแม่ต้องมีแผนสำรองค่ะ แผนสำรองกรณีไหนรู้ไหม กรณีที่แม่ฟิลขาด กรณีที่แม่ไม่ไหวจริงๆ คุณแม่จะต้องโทรหาคนที่มาช่วยคุณแม่ได้ หรือมีแผนว่าฉันจะเอาลูกไปไหน ถ้ามันเหนื่อยเกินไปเนี่ย การพาลูกไปอยู่เนิร์สเนี่ย มันก็ มันก็จะช่วยให้คุณแม่ดีขึ้นในช่วงกลางวัน แล้วไป คือวัตถุประสงค์การพาลูกไปอยู่เนิร์สเนี่ย มันก็คือเหมือนให้ลูกฝึกปรับตัวร่วมกับคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นการแบ่งเบาความเหนื่อยของคุณแม่ โดยการพาลูกไปเนิร์สในวัยเล็กๆเนี่ย มันก็จะอาจจะไปบางวัน ไม่ไปบางวัน อย่างเงี้ยก็ได้ คือเราวันไหนที่เรารู้สึกไม่ไหวจริงๆค่ะ ก็ไปบางวันก็ได้นะคะ อ่า เทคนิคสุดท้าย เทคนิคที่แปดคือ ต้องตระหนักหรือว่าคิดอยู่เสมอค่ะ ลูกกับเราคือทีมเดียวกันค่ะ เราไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันนะคะ ต้องพยายามอยู่เคียงข้างลูก เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ อ่า การที่เราเรียนรู้ว่าลูกต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร ลูกชอบอะไร ลูกไม่ชอบอะไร จะทำให้สายสัมพันธ์แม่ลูกแน่นแฟ้นขึ้น ให้คิดแบบนี้นะคะ ซึ่งมันอาจจะยากลำบากในช่วงแรก แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วมันจะง่ายขึ้นนะคะ อ่า อันนี้คือ แปด เทคนิคนะคะ ที่พี่กัลนำมาฝากนะคะ ที่อยากจะบอกว่าเราจะทำยังไงกับลูกเลี้ยงยากนะคะ อย่างหนึ่งที่จะอยากให้กำลังใจคือลูกต้องโตขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ และคุณแม่ก็จะผ่านไปได้นะคะ วันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ